ทุกท่านนะครับเข้าสู่ครอบครัวเอวอร์นเราไปดูวิธีการเริ่มต้นกันแบบง่ายๆกันเลยนะครับเริ่มต้นก็คือเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนบุ๊กแบงก์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ซื้อสินค้าเพียงแค่1ชิ้นทุกท่านก็จะกลายเป็นสมาชิกทันทีนะครับไม่มีค่าสมัครนะครับสมาชิกแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องต่ออยู่สมาชิกตลอดชีพเลยนะครับเมื่อทุกท่านกลายเป็นสมาชิกเสร็จแล้วนะครับถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่ ต้องการดูแลสุขภาพทุกท่านสามารถซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้นะครับเพราะสินค้าแต่ละชิ้นนะครับก็จะมีคะแนนที่เรียกว่า PV นั่นเองนะครับสามารถที่จะสะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งได้ถ้าท่านต้องการที่จะได้สุขภาพต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตจริงๆแล้วก็ได้ธุรกิจเราต้องอัปเกรดนะครับสแพ็กเกจเท่านั้นแพ็กเกจแรกนะครับก็คือเป็นไซส์ S แพ็กเกจ2คือไซส์ M แพกเกจที่3คือไซส์ L ไปดูแพกเกจแรกกันเลยนะครับแพกเกจแรกไซส์ S supervisor ก็คือ300 pv ก็ลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่1,800บาททุกท่านสามารถสร้างไรายได้สูงสุด2,000บาทต่อวันแล้วถ้าเราเป็น M นะครับ manager ก็คือ1,500 pv ทุกท่านสามารถสร้างไรายได้1,000 0ต่อวันแล้วถ้าเราเป็น L ล่ะครับ leader 3,000 pv ทุกท่านสามารถสร้างไรายได้นะครับ ก็คือ20,000ถึง40,000ต่อวันทุกท่านจะเลือกเพ็เกจไหนก็ได้ก็อยู่ที่เรานะครับคนที่ประสบความสาเร็จก็เป็นลีดเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะทุกท่านขึ้นตำแหน่งสูงสุดครั้งเดียวตลอดชีพตอนนี้เอวานายเปิดตัวได้3ปีกว่านะครับเกิดไดมอนร่วมเกือบ50รหัสแล้วอ่าแล้วก็ที่สำคัญทุกคนเป็นเพ็เกจไซแอก็อยู่ที่เรานะครับทีนี้เราก็ไปดูไรายได้กันบ้างนะครับมี5ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกกาไรจากการขายปลีก100-120% 2. โบนัสจากค่าแนะนำนะครับ100-120% 3. โบนัสการบริหารทีม60%ข้อที่ 4. โบนัสแมทชิ้ง30%ข้อ 5. โบนัสออเซล6%จากยอดขายทั่วโลกไปดูโบนัสข้อแรกกันเลยนะครับกำไรจากการขายปลีก100-120%ก็120คือผลิตภัณฑ์ที่นี่นะครับคุณภาพสูงแล้วก็ราคาถูกมากเลย ไปดูตัวแรกกันเลยนะครับตัวนี้เป็นสิ่งสําคัญก่อนที่ทุกท่านจะทานอาหารเสริมเพื่อให้อาหารเสริมเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟอาหารเสริมทั่วไปอย่างนี้น,นะครับซึมเข้าร่างกายได้เดียวขึ้นนะครับเราต้องล้างลำไส้ก่อนเอลิไทไฟเบอร์นะครับช่วยดีท็อกซ์สารพิษขับล้างสารพิษออกจากร่างกายราคาข้างกล่องก็คืออยู่ที่1,250บาท1,250บาทแต่ราคาควบคุมอยู่ที่600บาท ราคาสมาชิกนะครับอยาตกใจนะครับราคาสมาชิกอยู่ที่300บาทแล้วก็ไปขายราคาควบคุม600บาททุกท่านจะได้กําไร300บาทต่อกล่องวันหนึ่งท่านขาย10กล่องก็ได้3,000บาทก็อยู่ที่เราเลยนะครับขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อยนะครับรายได้โบนัสนะครับที่จะทําให้ทุกท่านเป็นแพ้สิบยินคัมืนอย่างรุ่นพี่เรานะครับก็คือโบนัสจากการแนะนํากําไร 100- ถึง120เปอร์เซ็นต์ไปดูกันเลยนะครับ ที่นี่ก็จะจ่ายทั้งหมด3ชั้นด้วยกันก็คือชั้นลูก100%ชั้นหลาน10%ชั้นเหลนอีก10%นะฮะชั้นลูก100%ของ PV ยังไงครับถ้าเราแน,นะนําแพ็กเกจ s i e S 300 PV เราก็จะได้300บาทถ้าเราแน,นะนําแพ็คเกจ size M 1,500 PV เราก็จะได้1,500บาทถ้าเราแน,นะนําแพ็คเกจ size L 3,000 PV เราก็จะได้3,000บาทแบบนี้ครับ ง่ายๆไม่ซับซ้อนเงื่อนไขในการรับรายได้โบนัสก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของเราด้วยถ้าท่านเป็นแพ็กเกจไซเอชท่านจะรับเพียงแค่1ชั้นเท่าน,นั้นก็คือชั้นลูกคนที่เราได้นําตรงนะครับ100%ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซแอลเราก็จะมีสิทธิ์รับ2ชั้นก็คือชั้นลูก100%ชั้นหลานอีก10%นะครับถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซแอลนะครับทุกท่านก็มีสิทธิ์รับสูงถึง3ชั้นเลยชั้นลูก100% ชั้นหลานอีก10%แล้วก็ชั้นเหลนอีก10%รวมทั้งหมด120%ก็คือรายได้จากโบนัสค่ายน,นำ100%ของท่านเลยนะครับเป็น L อครั้งเดียวเป็นแล้วไปเลยนะครับอ่าไปดูซิว่าถ้าเราเป็น L เราจะคุ้มค่ายังไงเมื่อเราเป็นแนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าวันนี้นะครับเราไปแบ่งปันไประปทางสัมพันธ์บอกเพื่อนเรานะครับคนที่ต้องการโปรดนี่จริงๆคนที่ต้องการ คนรับแบบจริงจังเลยแล้วก็คนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับ10คนเนี่ยเป็นแอลเหมือนเราเลยนะครับ10คนที่เป็นแอลก็คือ3,000 PV เราก็จะได้ค่าแนะนำา3,000บาทต่อคนต่อละหันส3,000คูณด้วย10ทุกท่านจะได้3 0,000บาทแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็แบ่งปันให้กับ10คนที่เราแนะนำมาเนี่ยก็คือลูกเรานะครับ10คนเนี่ยนะครับแบ่งปันก็เขาให้เขาทําเหมือนเราเลยให้เขาประชาสัมพันธ์เหมือนเราส่งต่อเหมือนเรานะครับ สิคนท่งต่อคนละสิบนะฮะก็จะเป็นชั้นหลานก็คืออยู่ที่100คนแบบนี้100คนเราไม่รู้จักไหมครับ100คนปิดแอล3000 PV เราได้ด้วย10% 10%ของ3000ทุกท่านจะได้300บาทต่อคนต่อรหัสมีกี่คนก็คูณหมดเลยครับสมมติว่าวันนี้มี100คนนะครับก็คูณน,นะฮะ300บาททุกท่านจะได้30 0 0 0บาทแบบนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่า100คน ะะก็ส่งต่อเมื่อนคันนะครับมีเงื่อนไขด้วยกันนะฮะก็คือส่งต่อคนละสิบก็จะเป็นเฉลนหนึ่0พัน 1, คนแบบนี้1000คนเป็นแอลนะครับสามพันพีเราได้ด้วย1 0นะครับของ3 0 0พก็คือ300บาทแบบนี้ทุกท่านลองคูณดูครับ1น0 0คณด้วย300ทุกท่านจะมีรายได้สูงถึง3 0 0แสนบาทนะครับอันนี้คือสมมุตินะครับทุกท่านอาจจะมีมากกว่า10คนหรืออาจจะมีน้อยกว่า10คนก็ได้เพราะรายได้ข้อนี้ ไม่มีลิมิตในการแนะนําแนะนํามากรวยมากนะครับก็อยู่ที่เราเลยต่อไปนะครับเป็นโบนัสก็คือบริหารทีมคํานวณจ่าย60%ของคะแนนทีมอ่อนของเราก็จะเป็นโครงสร้างเป็นนลีนะครับสสายงานด้วยกันวิธีการคํานวณก็คือจะคํานวณคะแนนที่มีน้อยกว่าเรียกว่าทีมอ่อนเป็นเกณฑ์คูณด้วย60%สมมุติวันนี้คะแนนทีมอ่อนเกิดขึ้น50,000 PV ทีมแข็งเกิดขึ้น100,000 PV แบบนี้นะครับระบบก็จะคํานวณเลยนะครับอ่าก็คือ50,000 PV คํานวณตัดนะครับ50,000ก่อนเสร็จแล้วฝัง100,000คะแนนก็คํานวณ50,000 PV ก็จะเหลือ50,000 PV เก็บไว้ไม่ล้างทิ้ง50,000 PV คูณด้วย60%เราจะได้รับโบนัสบริหารทีมก็คือ30,000บาททุกท่านต้องดูก่อนว่าเราอยู่แพ็กเกจไหน เราอยู่ตำแหน่งไหนนะครับแต่ถ้าเราเป็นพิเกตไซเอสตำแหน่งแรกเลยเนี่ยเราจะได้รับโบนัสจากการบริหารทีมข้อนี้นะครับสูงถึง2,000บาทต่อวันที่เหลือก็หายไปเลยนะครับรับ2,000เท่านั้นแต่ถ้าเราเป็น M นะครับเราก็รับ10,000บาทแล้วถ้าเราเป็น L นะครับทุกท่านก็จะได้รับ20,000บาทต่อวันนะครับมาแบบนี้ทุกวันทุกท่านก็จะได้รับ0 0 0 0 0บาทต่อเดือนเลยทีเดียวและก็สมาชิกเราตามเราขึ้นมานะฮะ เราก็จะรับเพิ่มนะครับจาก6กแสนไปเจ็ดแสนนะครับไปเรื่อยเรยจนถึง1นึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนก็พูดง่ายว่าทุกท่านก็จะเป็นคิงไดมอนด์เพื่อรับ4ี่หมื่นต่อวันถ้าเป็นต่อเดือนเท่าไหร่ครับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอดโดยที่ไม่ต้องรักษายอดทุกท่านก็จะมีสิรับไปบรรได้สูงถึง1นึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนแบบเต็มเต็มแบบนี้สุดยอดไหมครับ ต่อไปนะครับเป็นโบนัสแมทชิ่งโบนัสแมทชิ่งนี้มาจากไหนครับมาจากลูกเราเมื่อกี้เลยนะครับ10คนเนี่ยนะครับมาจากร้านเราร้อยคนมาจากเลนเราพัน 1, คนอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับก็อยู่ที่เราเลยนะครับก็คือรายได้จากการขยายแฟรนไชส์นะครับมาจากโบนัสเขามีไรายได้โบนัสบริหารทีม60%เท่าไหร่เราจะได้ด้วย10%สมมติว่าวันนี้นะครับลูกเรา10คนมีโบนัส1 0 0 0 0แบาท ทุกท่านได้10%นะครับก็คือ10,000บาทหลานเรามีไรายได้โบนัสบริหารทีม1 0 0 0 0แสนบาทเราได้ด้วย10%นะครับก็คือ10,000บาทเลนเรามีไรายได้ในการบริหารทีม1000 0แสนบาทเราได้ด้วย10%ก็คือ1 0 0 0 0บาทแบบนี้รวมทั้งหมดก็คือ30,000บาทแต่รายได้ข้อนี้นะครับก็คืออะไรครับต้องรักษาย,ยอดตามตาแหน่งความหมายก็คือเริ่มจาก200 PV ถึง400 PV แต่เบื้องต้นก็ไม่เกิน2,000บาทนะครับทุกท่านก็รับไปได้ร่วม3,000หมือแล้วก็คือรายได้ข้อนี้ไรขีดจำกัดโตข้างเดียวก็ได้เงินอันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับต่อไปเป็นโบนัสออเซลนะครับจากยอดขายทั่วโลกเป็นเค,ค้ก้อนใหญ่6%เลยนะครับใครที่จะได้รับออเซลข้อนี้บ้างไปดูกันก็คือไดมอนด์รับ2% d o บเบิลไดมอนดรับ4%คิงไดมอนด์รับ6% ต้องบอกว่าเป็นรายได้ที่เยอะมากๆเลยนะครับนี่คือรายได้โบนัสจากออเซลนะครับตอนนี้วานายขยายตัวไปหลายประเทศแล้วเปิดตัวได้3ปีกว่า,วาเป็นโอกาสของทุกท่านเลยนะครับทีนี้รายได้ที่เราเกิดขึ้นเขาเรียกว่าโบนัสนะครับโบนัสแต่ละวันเนี่ยเที่ยงคืนระบบก็จะคำนวณโบนัสเราไปนะครับตอนเช้าก็จะเป็นโบนัสให้เราเป็นเขาเรียกว่า e เคร dit e เครดิตนี้ไปทําอะไรได้บ้างทุกท่านสามารถที่จะซื้อสินค้า ได้ตามปกติเลยนะครับถ้าท่านไม่ต้องการที่จะซื้อสินค้าระบบก็จะดูแลให้นะครับก็คือรายได้เราเพื่อหัสนี้เรามีรายได้เท่าไหร่เพื่อหัสน้านะครับทุกท่านก็จะได้รับรายได้ทางระบบก็จะทางธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชีท่านเลยนะครับอาตโนมัติอันนี้คือจุดเด่นนะครับต้องว่าเป็นโอกาสของทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ธรุรกิจเอวนายแล้วที่สําคัญที่สุดเลยเอวนายจดทะเบียน100ล้านบาทและเร็วๆนี้ก็จะเพิ่มทุนเป็น200ล้านบาท ท่นั้นเนี่ยสินค้าก็คุณภาพสูงใช้แล้วเห็นผลชัดเจนแล้วก็ที่สําคัญที่สุดเลยราคาถูกสินค้าราคาเพียงแค่หลักร้อยนะครับแต่คุณภาพเนี่ยนะครับทุกท่านดูรีวิวได้เลยนี่คือเรื่องจริงนะครับต่อไปก็คือสิ่งที่สําคัญคือทามิ่งเวลานะครับวันนี้ทุกท่านสามารถที่จะเลือกทําได้ทุกที่นะครับเ,เลือกทําได้แต่วันนี้สิ่งที่เราเลือกไม่ได้ก็คือการมาก่อนหรือต้นสาย เห็นไหมครับใครที่เข้ามาช่วงนี้เนี่ยหนึปีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอะไรครับขออนุญ,ญาตนะครับโคตรรวยเลยนะครับแล้ว5-10ปีเนี่ยก็ยังรวยอยู่เนาะแต่ถ้า10ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะรวยแต่เราก็ต้องอยู่ในรหัสเท่าไหร่ครับอาจจะเป็นรหัสที่หลายแสนรหัที่เป็นหลักล้านก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นโอกาสของทุกท่านเลยเป็นโอกาสของทุกท่านเลยนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตทำเอเวอรไนน์แล้วก็สบายใจนะครับไม่ต้องกังวล,ลวก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ครอบครัวเอวนายนะครับสำเร็จไปด้วยกันนะครับกับครอบครัวเอวนาสวัสดีครับ